โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสำหรับต่อเนื่องนะครับสำหรับทุกท่านที่เคยได้ฟังคลิปในเรื่องของการทำ ซี จี เอ็ม ของผมไปนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จะมาเป็นการตอบนะครับ ข้อซักถามของหลายๆคนนะครับที่ได้ชมคลิป ซี จี เอ็ม ของผมไปแล้วจะมีคำถามว่าวันนี้นะครับธุรกิจที่ผมทำนะครับ ทุกท่านคงทราบแล้วว่าชื่อว่าบริษัทออร์แกโนนะครับ เนี่ยครับคือการนำคุณค่าจากผืนแผ่นดินเพื่อผู้คนทั่วทุกมุมโลกครับ บริษัทเราชื่อออร์แกโนนะครับ ทุกท่านก็คงจะทราบแล้วนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก็คงจะได้รับชิม หรือเห็นผลิตภัณฑ์ หรือแม้แต่ผมคิดว่าคงได้ชิมผลิตภัณฑ์ของเราแน่นอนนะครับ ก็เป็นชากาแฟโกโก้ ที่มีรสชาติเยี่ยมยอดที่สุดครับ อย่างที่บอกครับ ทุกท่านครับ เป็นไปได้ไหมครับ ที่วันนี้ทุกท่านจะสามารถนำเรื่องราวของออร์แกโนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตลาดกาแฟที่ใหญ่ เห็ดหลินจือที่ดี ผลิตภัณฑ์ของเราที่มีมาตรฐานรับรองระดับโลกครับ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันออร์แกนิกกับสถาบันมาตรฐานต่างๆ ระดับโลกครับ แล้วเรื่องราวของผู้บริหารนะครับ สามผู้บริหารที่สุดยอดและผู้นำของออร์แกโนที่มีความสุดยอดมากๆ รวมถึงคนที่มีรายได้จริงของออร์แกโน บางคนก็จะมีคำถามครับ ว่าแล้วจะทำได้อย่างไร บางท่านครับ คงจะมีเงินในการที่เริ่มต้นทำธุรกิจถึง ห้าหมื่น สี่หมื่น สองหมื่น หรือ ห้าพัน บาท แต่ผมมั่นใจครับว่าทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้มีเงินนะครับที่พอที่จะซื้อกาแฟได้ หนึ่งพัน บาท เดือนละ หนึ่งพัน บาท ก็เทียบเท่ากับที่ทุกท่านใช้ในจ่ายในการซื้อกาแฟเป็นประจำอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ อย่างนี้ครับ ถ้าวันนี้ท่านนำเรื่องราวของ ออร์แกโนโก ไป ออร์แกโน ไปเล่านะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ในเล่าของเรื่องของตลาดกาแฟใหญ่เอ่ย ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดเอ่ย ในเรื่องของผู้นำเอ่ย แล้วนะครับ เขาสามารถสนับสนุนกาแฟได้ หนึ่งพัน บาท โดยที่เราทำ Project ร่วมกันที่มี Project ที่ชื่อว่า Project 10K ครับ ก็คือการสร้างนะครับลูกค้าหมื่นราย เป็นไปได้ไหมครับทุกท่านครับที่ดูคลิปนี้อยู่ ท่านนำเรื่องราวของออร์แกโนไปบอกต่อบอกกล่าวกับคนที่ท่านรู้จักและคนรอบๆตัวท่าน ในหนึ่งเดือนครับ ท่านมีลูกค้า สิบ คน ในหนึ่งเดือนครับ ผมให้เวลาท่าน ท่านมีลูกค้าทั้งหมด สิบ คนครับ ลูกค้าสิบคนครับซื้อกาแฟ หนึ่งพัน บาท แล้วเราให้เวลาอีกหกเดือนครับ เป็นไปได้ไหมครับท่านคิดถึงคนที่ ไม่มีรายได้นะครับมีรายได้น้อยๆแต่สามารถซื้อกาแฟได้ หนึ่งพัน บาท หกเดือนครับ เราจะช่วยให้ท่านนะครับมีคนนะครับมีหุ้นส่วนอีกสิบคนครับแล้วแต่ละคนก็มีลูกค้าคนละสิบ เป็นไปได้ไหมครับ ท่านไม่ได้ไปหาหนึ่งร้อยลูกค้านะครับท่านหาแค่สิบคนครับ และอีกหกเดือนก็คือสิบสองเดือน เราจะช่วยให้หุ้นส่วนของท่านสิบคนนะครับมีหุ้นส่วนอีกคนละสิบคนและแต่ละคนก็ไปมีลูกค้าคนละสิบก็จะเป็น หนึ่งพัน ลูกค้า และหกเดือนสุดท้ายหกเดือนที่สามนะครับ เราก็จะช่วยให้นะครับ สิบคนร้อยคนของท่านมีหุ้นส่วนอีกคนละสิบคนและแต่ละคนก็ไปมีลูกค้าแค่คนละสิบ กาแฟอร่อยอร่อยรสชาติเกรดพรีเมียมอย่างนี้ท่านว่าเป็นไปได้ไหมครับ ที่จะมีลูกค้า สิบคนและทุกคนก็ดูแลลูกค้าของตัวเองแค่คนละสิบคนจะทำให้ท่านมีฐานลูกค้าทั้งหมด หนึ่งหมื่น ลูกค้า เห็นไหมล่ะครับ หนึ่งหมื่น ลูกค้าจากการที่ท่านมีลูกค้าเพียงแค่สิบคน และ หนึ่งหมื่น ลูกค้า อุดหนุนเพียงคนละแค่สองกล่องนี่คือขั้นต่ำนะสองกล่องก็ หนึ่งพัน บาท ท่านก็จะมียอดขายครับทั้งหมดสิบล้าน ออร์แกโนจ่ายผลตอบแทนให้กับท่านที่เป็นนักธุรกิจอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมตีตัวเลขกลมๆครับที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือ หนึ่ง ล้านบาทต่อเดือนใน 18 เดือนข้างหน้าถ้าท่านเข้าร่วม Project นี้กับเรา เป็นไปได้ไหมครับ เห็นไหมครับว่าเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทจะทำให้ท่านมีรายได้ หนึ่ง ล้านบาทต่อเดือนใน 18 เดือนข้างหน้ากับการร่วม Project สิบK ของเรา เพราะมันง่ายครับมันไม่ซับซ้อนเพราะมันแค่กาแฟครับ แต่ถามครับทุกท่านครับ ถ้าวันนี้ท่านเลือกได้ท่านอยากได้รายได้มากอยากได้รายได้เร็ว หรืออยากได้รายได้น้อยหรืออยากได้รายได้ช้าครับ ทุกท่านคงอยากจะได้รายได้มากและเร็วถูกต้องไหมครับ ถ้าอยากได้รายได้มากและเร็ว เราไปเจอกันอีกคลิปหนึ่งครับผมจะบอกว่าทำให้ได้มากและเร็วทำแบบไหนแต่วันนี้ครับ ถ้าท่านฟังคลิปนี้แล้ว อยากจะเริ่มต้น เริ่มต้นที่ตัวท่านเองครับ สนับสนุนกาแฟจากคนที่มอบคลิปให้กับท่าน หนึ่งพัน บาทสองกล่องหรือ สนับสนุนกาแฟบุญกับพวกเราครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทได้กาแฟสองกล่องกำไรจะเอาไปทำบุญครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปถ้าท่านอยากจะเร็วรวยเร็วและรวยมากเจอกันในคลิปต่อไปครับ